ไอ้โย่ดีใจจะได้ไปเที่ยวป่าครับดีใจครับดีใจครับโอ้
เออ ไปแล้ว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 
ให้น้องดาวไปชวนแม่แป้ง <laughs> โอ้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  สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
เอา ดาวสวัสดีครับ
เอฟซี ยามเช้าๆนะคะไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนี้จะได้ลงเวลาไหนนะคะ
สวัสดียามเช้าแล้ว สวยลูก ครับสวย
โอ้โห
เออสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ
วัน
เอฟ ซี ครับรุ่งอรุณยามเช้าๆนะครับวันนี้จะพาลูกชายกับ แป้งครับไปเที่ยวป่านะครับ
คืนกำไรให้ลูกชายค่ะหลังจากเหน็ดเหนื่อยมานานแล้ว
ใช่ ก็ทำเพื่อเดอะแก๊งของเราเพื่อ
เพื่อเพื่อแฟนคลับเอฟซีด้วยนะคะ
แฟนคลับเอฟซี ก็จะพาลูกชายนะครับอุ้ยหันตูดใส่ทำไม
หันตูดมาให้ เอฟ ซี ดูทำไม หันหน้ามาคุยกันก่อนลูกคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเร็ว
มามามา
ก็ช่วง นี้ก็จะมีถ่ายคลิปวิดีโอลงบ่อยๆหน่อยนะคะแต่ถ้าจะไลฟ์สดก็จะประมาณเดอะแก๊งมารวมตัวกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วย
เอาแอป
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวดาวเคียงเดือนด้วยนะคะวันนี้เราจะไปกันสองเชือกนะคะแม่แป้งกับหมูดาวคืนกำไรให้ลูกๆหน่อย
เอา พี่เดือนเหรอ
พี่เดือนไปวันหลังนะคะพี่เดือนไปวันหลัง
โอ้ย วันหน้า
เออมาได้ <laughs> เพราะว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะคะต้องเข้าใจทางเราด้วยเพราะว่าแม่แป้งกับพี่เดือนรู้สึกว่า
โอ้ยไม่ไม่ อยากไปแล้ว
ตอนนี้
อยากไปแล้วอยากไปแล้ว
อยากไปแล้วอยากไปแล้วตอนนี้แม่แป้งจะห่วงน้องดาวมากกลัวพี่เดือนจะทำร้ายน้องดาวนะคะแต่ที่จริงไม่หรอกค่ะแต่สัญชาตญาณของเขาด้วยความรักและความ
เดี๋ยว มา
ห่วงใยลูกนะคะเขาก็อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่
เอา เอา
ทำแรงๆกับพี่เดือนบ้างก็เลยว่าด้วยความปลอดภัยไปน้องดาวกับ
เอา เอาลง
แม่แป้งดีกว่า
แอปก่อนแล้วแอปก่อนถ้าอยากไปเที่ยว
แอบแบลแอบโอ้งูเขียวออกด้วย
แอปเปิลเอาแอปเปิลก่อนลูก
แอบแบลแบบไหนไหนเขาแอบแบลแบบนั้นบอก
สวยๆเอาลง เอาลง แอปเปิลดีๆแอปเปิลเฮ้ย
ไหนแอบแบลยังไง
เฮ้ยแอป แอปก่อนลูกแอป
ไอ้โย่ดีใจจะได้ไปเที่ยวป่าครับดีใจครับดีใจครับโอ้โหผมดีใจครับ
เออ
ไปไปอาบน้ำก่อนไม่ต้องอาบก็ได้เพราะหนาว
เดี๋ยวไปชวนแม่ก่อน
ขึ้นขึ้นรถไปก็จะหนาวอีก
ไปชวนแม่ ชวนแม่แป๊บ ไปแล้ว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 
ให้น้องดาวไปชวนแม่แป้ง <laughs> โอ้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  น้องดาวไปชวนแม่แป้งไปเที่ยวป่าครับโอ้
เอา
ดีใจครับดีใจครับ ผมจะได้ไปเที่ยวป่าครับผมดีใจครับ พี่หลงพี่หลงเฝ้าเฝ้าบ้านกับพี่เดือนเด้อ พี่หลงเฝ้าบ้านกับพี่เดือนนะครับ
เราติดตามคลิปวิดีโอหน้านะที่จะได้ไปเรียนไปดูด้วย
โอ้ยปุ๊บก็เข้าเต้าแม่แป้งเลยโอ้ยตายแล้วเอากุญแจมอเตอร์ไซค์ออกน้ำแน่ลูกเอาออกแล้วนะ โหดูนะ ท่าดูดเต้าของน้องดาวนี่สุดยอดมากตัวยูไปเยอะๆเด้อพ่อ ไม่ใช่หรอกค่ะที่เราจะพาไปป่าไกลหน่อยเพราะว่าพี่สิบล้านเราไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเลย <laughs> เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยว
ก็สร้างคอนเทนต์ด้วยนะครับสร้างคอนเทนต์จะไม่ให้เบื่อนะครับในการอรรถรสในการรับชมด้วยนะครับ
สร้างความสุขให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะช่วงโควิดนี้ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะยังไงก็บ้านดาวเคียงเดือนเป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ้เสียงดูดนุ่มนะ
โอ้โห ดูนะคะดูท่าหมูดาวกินนมนะโอ้โหสุดยอดมากค่ะ ก็ยังไงก็ไม่ลืมนะคะไลฟ์สดนี้ยังไงก็ต้องไลฟ์แน่นอนแต่จะไลฟ์เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ
คือเรา
ก็ติดตามไปเรื่อยๆ
เราร่วมกิจกรรมนะครับร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนู่นแหละครับจะไลฟ์สดให้ดูด้วย
ไม่บางบางทีบางวันถ้าน้องดาวแบบนอนบ้างอะไรบ้างเราก็จะไลฟ์เป็นบางครั้งบางคราวไงพ่อในแต่ละวันคือคือลงคลิปเราจะลงคลิปปกตินะคะตีห้าเที่ยงแล้วก็ห้าโมงเย็นเหมือนเดิมนะคะ
อ่าได้ มา
ช่องช้าง PlaiDaoMongkol ส่วนดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ละพ่อเหมือนเดิม
มาเฮ้ย
เช้าเที่ยงเหมือนเดิม
เอา
ใช่ไหม
เอา
จะได้แจ้งเอฟซี
เอากินนมแล้ว หิวนมมากลูก นมมากเลย
แจ้ง เอฟ ซี ให้รู้เวลาเหมือนเดิมนะคะ
มา มาเป็น
ไปถอดโซลตีแม่แป้งนั่น
อะไรเนาะ โอ้ดูดถึงดูดนุ่มแม่จุ๊บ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 ก่อนเนาะ
แม่เพิ่นก็ใจดีเกินเปิดขาให้ลูกดูดเบื้องล่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น
มา มา มามาไปมา
แม่แป้งบ่มีเสียข้อ สิไปแบบใดอะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
ดีใจครับหางสี่แล้วครับผมจะได้ไปเที่ยวป่าคนน่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไปเข้าไปขึ้นรถก่อนเพื่อน
ผมดีใจครับผมดีใจ
มา
ไปชวนพี่เฟิร์นก่อนพี่เฟิร์นไปไหม ชวนพี่เฟิร์นดิพี่เฟิร์นไปไหม
โอ้
โอ้โหดีใจครับดีใจครับ เฟิร์นไปเที่ยวป่ากับน้องดาวไหมครับ โอ้พี่เฟิร์นก็จะไปนะคะเอาดู อ่าจับดูใช่รถเราไหม จับดูสิใช่รถเราไหม
เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวอย่ายัดกันขึ้น
แม่แป้งอย่าแย่งหนูดาวขึ้นดิ
พูดไปต้องพูดต้องพูดเบน เอา มาขึ้นมามา เฮ้ยมา
ไปน้องดาวขึ้นก่อนน้องดาวขึ้นก่อน
อย่าแย่งกันขึ้นอย่าแย่งกันขึ้นมันต้องขึ้นก่อนเฮ้ย
โอ้ยอยู่ฝั่งนั้นดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปยังนะพุ่นเฮ้ย
ย้อนแสง
ไป
เอฟ ซี ย้อนแสง
ไปเฮ้ย มาอยู่ฝั่งนี้ว่ะเฮ้ยทำไมย้อน
ไปลูกไป ก็ไปอยู่ฝั่งนั้นดีแล้วคุณให้มา
มามาอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
ได้แล้ว
มา
ไปขึ้นไป
ไปเฮ้ย
อ้วนขึ้นไปลูกไม่กล้าขึ้นครับนานแล้วครับ
เอาเอาเอา นานแล้ว
นานแล้วครับทำยังไงครับทีนี้ เดี๋ยวแม่แป้งขึ้นไปกินอ้อยก่อนนะครับ ก้าวขาขึ้นไปลูกหนึ่งสองสามเร็วคนเก่งเร็ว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 จะพาไปเที่ยวป่าเออนั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละครับขึ้นไป ขึ้นไปครับขึ้นไป แม่แป้งขึ้นไปลูก ทำไมสโลแกนนานแท้ ดูดูเขาทำสโลแกนดูดิ เร็ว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 ขึ้นไปแม่แป้งขึ้นก่อนเอา เร็วแม่แป้งเร็วเร็วเร็วโอ้แม่แป้งขึ้นก่อนโอ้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  โอ้โอ้แม่แป้งขึ้นก่อนโอ้โอ้ โอ้แม่แป้งขึ้นก่อนซะเนาะ อันนี้ขาหนาบ่หยับเนาะพ่อโซเข่งละมั้งบ่กล้าหยับนี่
นาทีชีวิตจะขึ้นรถนี่
นานๆได้ขึ้นนะคะดูดูดูเอาแม่แป้งขึ้นก่อนเออน่ะนานขาหนาเพิ่นบ่หยับอีหลีอ่ะเพิ่นบ่กล้าเหยียบโต๊ะอ่ะ ไปลูกไปเออนั่นเออนั่นเออนั่นไป ไปพ่อตีดาขึ้นไปเออนั่น ตีดาขึ้นไปมือตีดากน้อยๆขึ้นไปโอ้ อย่าไปหลอกกินแต่อ้อยเด้ออย่าไปหลอกกินแต่อ้อยเด้อ
แตก
พ่อหัว พุ่นอ่ะไปหาทั้งรถพุ่นอ่ะ ไปแม่แป้งเบียดน้องดาวขึ้นไป ขึ้นไปที่ล่าพุ่นอ่ะไปหาพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นนางถาทั้งรถไปเร็วๆ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเสียงเพื่อนน่ะนะ อันน้องเฟิร์นลงออกน้องเฟิร์นเคยลงมากองเด็กๆ
อ่า กินก่อนเออเอา
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วค่อยไป ไม่หมายถึงให้น้องดาวเออให้เสร็จก่อน เฮ้ยกินนมบนรถไม่ได้นะตำรวจจับ ดาวกินนมบนรถไม่ได้ตำรวจจับนมหมดอายุ <laughs> มาดูดูท่ากินนมนะคะ ดูท่ากินนมนะคะ โอ้โหเหมือนผู้เชี่ยวชาญ เหมือนผู้เชี่ยวชาญมากเลยค่ะ โอ้โหชิลมากเลยพี่เดือนพี่เดือนเฝ้าบ้านนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวแม่พาพี่เดือนไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้อ้วนไปกับแม่แป้งก่อน โอ้โห
นั่นคือไง โอ้
ทำไม
ถอยถอย มันหาจะหาทางกุหลาบเบียดเนี่ยถอย
เบิงเบิงเบิงยกขาขึ้นกินนมเบิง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 ว่ะ เบิงทาลูกไส้เอฟซีกินนมเด้อพุ่นอะมีทุกรูปแบบโอ้ยเนาะ ก็ให้แม่เป็นอิสระแน่ลูกโอ้ยเป็นบ่าวเหรอแม่ ก็อย่าลืมคลิปวิดีโอหน้านะคะ ช่วยไปติดตามไปลุ้นไปดูกันว่าน้องดาวไปถึงป่าจะคึกขนาดไหน ตอนอยู่บนรถน้องดาวจะดิ้นไหมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะอย่าลืมคลิปวิดีโอหน้านะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้พวกเรานะคะขอบคุณค่ะ